สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในวันนี้เราจะตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ มีสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนเวลา หรือไม่ มีสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนเวลาหรือไม่ ถ้าเกิดว่ามีสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนจุดเริ่มต้นของเวลาได้ เราก็คงจะพอเข้าใจมุมมองของพระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือกาลเวลาครับ และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะมีปัญหาถกเถียงกันในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรเรื่องการรู้ล่วงหน้า ภาษาอังกฤษใช้คำว่า foreknowledge นะครับ foreknowledge F O R E นะครับแล้วก็ knowledge ครับ แล้วก็มีคำหนึ่งครับก็คือ predestination คือการกำหนดล่วงหน้าการทรงกำหนดล่วงหน้าของพระเจ้าคริสตจักรนั้นถกเถียงเรื่องการรู้ล่วงหน้าและการกำหนดล่วงหน้าของพระเจ้ามายาวนานเหลือเกิน แต่เรื่องนี้เป็นตัวอย่างของความพยายามที่เข้าใจ ของมนุษย์เราภายใต้กฎของเวลาครับ เมื่อเรามองภายใต้กฎของเวลา เราก็จะยากที่จะเข้าใจ แต่ถ้าเรามองในมุมอื่น ซึ่งผมพยายามที่จะชักชวนให้พี่น้องลองมองในมุมอื่นบ้างนะครับเราก็จะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างจากการที่เราเคยมอง สามสี่ วันที่ผ่านมานี้เราได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของพระคัมภีร์ที่บอกหรือชี้นำให้เรา มองจากมุมมองของพระเจ้าหรือ พระคัมภีร์กำลังบอกใบ้ให้เรา มีมุมมองจากเบื้องบนครับ ในพระคัมภีร์บางตอนที่เข้าใจยากนะครับพระคัมภีร์กล่าวอย่างนี้ครับว่า พระเยซูคริสต์นั้นทรงถูกเลือกตั้งแต่ก่อนสร้างโลก ก่อนสร้างโลกนั้นหมายถึงก่อนอาดัมเอวาจะเกิดขึ้นนะครับ ก่อนสร้างโลกนั้นหมายถึงก่อนการเกิดการไม่เชื่อฟังการตกลงไปในความบาปของมนุษย์ ก่อนสร้างโลกนั้นหมายถึงก่อนที่จะมีความจำเป็น ที่จะต้องมีการไถ่บาป มีความจำเป็นที่จะต้องมีการชดใช้ ค่าจ้างของความบาปซึ่งก็คือความตาย และพระคัมภีร์ยังกล่าวต่อไปนะครับว่า พระคุณและชีวิตนิรันดร์นั้นเป็นสิ่งที่เป็นของประทานแก่เราในพระเยซูคริสต์ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกครับตั้งแต่ก่อนจุดเริ่มต้นของเวลา ฉะนั้นจึงมีคำถามว่าเป็นไปได้ยังไงครับที่จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนจุดเริ่มต้นของเวลา ซึ่งพระคัมภีร์ยืนยันว่าเป็นไปได้ครับ และเป็นไปแล้ว และถ้อยคำจากพระวจนะของพระเจ้านะครับได้ทำให้เรามองเห็นหรือสามารถสัมผัสได้บ้างก็เกี่ยวกับมุมมองของพระเจ้าครับมุมมองของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เหนือกาลเวลา พระองค์ผู้ทรงสร้าง มิติของเวลาทำให้เกิดเวลาเกิดขึ้น ในเดียวกันพระองค์สามารถอยู่ในมิติของเวลาก็ได้และสามารถที่จะอยู่นอกมิติของเวลาก็ได้ ฉะนั้นพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และไม่มีทางที่เราจะเข้าใจได้เพราะว่าเราถูกสร้างครับเราเป็นผู้ที่ถูกสร้างเราเป็นสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเราเป็นสิ่งทรงสร้างแต่พระเจ้าเป็นพระผู้สร้าง ในขณะที่ถ้อยคำจากพระวจนะของพระเจ้านะครับทำให้เราพอจะ สัมผัสบางเสี้ยวของมุมมองของพระเจ้านั่นเองทำให้เรารู้ว่าก่อนจะเกิดเราก่อนจะเกิดโลกนี้ก่อนจะเกิดการสร้างเวลาเกิดขึ้นพระเจ้าอยู่ที่นั่นแล้ว พระเจ้าอยู่เหนือกาลเวลาพระองค์ทรงเป็นอย่างที่พระองค์ทรงเป็น พระเจ้าได้เตรียมแผนการการไถ่บาปไถ่โลกที่ตกต่ำลง ตั้งแต่ยังไม่มีโลกด้วยซ้ำ แต่เมื่อพระเจ้าก้าวเข้ามาครับก้าวเข้ามาในโลกแห่งกาลเวลาก็คือก้าวมาอยู่ในมิติของกาลเวลานั่นเอง พระเจ้าก็จำกัดพระองค์เองที่ว่าต้องเป็นต้องอยู่ต้องมีชีวิตภายใต้กฎของโลกนี้และผู้นั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ครับ พระองค์ได้ทรงจำกัดตัวเอง พระองค์ได้ทรง ทำให้ตัวเองว่างเปล่า empty himself ครับ empty himself ก็คือทำให้ตัวเองนั้นว่างเปล่าว่างเปล่าจากอะไรครับว่างเปล่าจากสภาพความเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือกาลเวลาอยู่เหนือมิติของเวลาเข้ามาเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นมนุษย์มีเนื้อมีหนังมีความคิดมีความรู้สึก มีจิตใจมีอารมณ์ พี่น้องครับนั่นนะครับคือพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเรา ฉะนั้นจากตรงนี้นี่เองนะครับทำให้เราเห็นถึงพระคุณความรักของพระเจ้าจริงๆครับที่ประทานพระเยซูให้มาบังเกิดในโลกนี้ และพระเยซูเองซึ่งทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงเสียสละยิ่งใหญ่มาก สละความเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือมิติของเวลาเข้ามาอยู่ภายใต้ กฎเกณฑ์ข้อบังคับของเวลาแต่ในขณะเดียวกันครับ พระองค์ก็ยังทรงความเป็นพระเจ้าไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมทุกอย่าง นั่นครับคือสิ่งที่หลายครั้งทีเดียวเราอาจจะเข้าใจยากมากว่าพระเจ้าอยู่เหนือเวลาและอยู่ในเวลาได้ยังไงพร้อมๆกัน นั่นคือความอัศจรรย์ความยิ่งใหญ่และความลี้ลับที่เราไม่อาจจะเข้าใจได้ ฉะนั้นพี่น้องครับ จะกลับมาพูดถึงเรื่องของการทรง เลือกล่วงหน้าหรือการทรงเรียกล่วงหน้าหรือการรู้ล่วงหน้า foreknowledge และก็ predestination คือการกำหนดล่วงหน้าครับ จะขอเริ่มจากในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบนะครับพระธรรมโรมบทที่แปดข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบบอกเราว่า เพราะว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่พระองค์ได้ทรงทราบอยู่แล้วผู้นั้น พระองค์ได้ทรงตั้งไว้ให้เป็นตามลักษณะพระฉายแห่งพระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรนั้น ได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพวกพี่น้องเป็นอันมากและบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงตั้งไว้นั้น พระองค์ได้ทรงเรียกมาด้วยและผู้ที่พระองค์ได้ทรงเรียกมานั้น พระองค์ทรงโปรดให้เป็นผู้ชอบธรรม และผู้ที่พระองค์ทรงโปรดให้เป็นผู้ชอบธรรม พระองค์ก็ทรงโปรดให้มีศักดิ์ศรีด้วย ในที่นี้นะครับมีวลี หรือมีประโยคอยู่ประโยคหนึ่งครับ เพราะว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่พระองค์ได้ทรงทราบอยู่แล้ว ทรงทราบนี้หมายถึงการที่พระองค์มี foreknowledge นะครับ foreknowledge ก็คือการรู้ล่วงหน้าครับ ผู้นั้นพระองค์ได้ทรงตั้งไว้ อันนี้คือการทรงตั้งไว้ล่วงหน้า การทรงตั้งล่วงหน้าก็คือการกำหนดไว้ล่วงหน้านะครับ และมีอีกคำหนึ่งครับที่จะต้องพูดไปพร้อมๆกันเป็นคำที่สามก็คือทรงเรียกหรือเรียกว่า calling calling นั้นเป็นปัจจุบันกาลก็คืออยู่ภายใต้มิติของเวลา แต่ foreknowledge ทรงทราบ อันนี้คืออยู่นอกมิติของเวลา และ การทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าก็อยู่นอกมิติของเวลา ฉะนั้นสามคำนี้ครับเราต้องทำความเข้าใจว่าอะไรอยู่นอกมิติเวลาอะไรอยู่นอกกฎเกณฑ์ของเวลาอะไรอยู่ในกฎเกณฑ์หรือภายในมิติของเวลา การทรงเรียกครับเป็นสิ่งที่เกิดภายในมิติของเวลาแต่การรู้ล่วงหน้าการทรงทราบล่วงหน้าและการตั้งล่วงหน้าก็คือการกำหนดล่วงหน้านั้นอยู่นอกมิติของเวลาฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องทำความเข้าใจศัพท์สามคำนี้นะครับ foreknowledge predestination แล้วก็ calling การทรงเรียก เมื่อเราทราบตรงนี้นะครับผมก็อยากจะไปถึงพระธรรมอีกพระธรรมหนึ่งคือเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่ห้าและข้อที่สิบเอ็ดครับ เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่ห้าและข้อที่สิบเอ็ดกล่าวชัดเจนว่าพระเจ้าทรงกำหนดเราไว้ด้วยความรักก่อน ตามที่ชอบพระทัยพระองค์ ให้เป็นบุตรโดยพระเยซูคริสต์ในพระองค์นั้น ตามพระดำริของพระองค์ผู้ทรงกระทำทุกสิ่งตามที่ได้ทรงตริตรองไว้สมกับพระทัยของพระองค์ เนี่ยครับคือสิ่งที่ เป็นความจริงที่เกิดจากพระเจ้าของพระเจ้านะครับคือพระองค์ทรงกำหนดเรา ไว้ ด้วยความรักก่อนที่ตามชอบพระทัยของพระองค์นั่นหมายความว่านั่นคืออำนาจอธิปไตยครับที่พระเจ้ากำหนดใครก็ได้ และขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้ากำหนดพวกเราครับพวกเรา ซึ่งเป็นพหูพจน์นะครับ พระเจ้ากำหนดพวกเราไว้ ให้เป็นพี่ผู้ชอบธรรมและทรงกำหนดเราไว้ด้วยความรัก พี่น้องครับการกำหนด ล่วงหน้าของพระเจ้า อยู่บนพื้นฐานของความรัก ในเวลาเดียวกันครับอยู่บนพื้นฐานของอำนาจอธิปไตยชอบพระทัยของพระองค์พระองค์พอใจใครพระองค์ก็กำหนดไว้ ล่วงหน้าด้วยความรัก และในพระองค์นั้นพระดำริของพระเจ้า ผู้ทรงกระทำทุกสิ่งตามที่ได้ทรงตริตรองไว้สมกับพระทัยของพระองค์ พี่น้องครับพระเจ้าพระองค์ทรงมีความคิด ตริตรอง พระเจ้าคิดได้ ในขณะเดียวกันครับพระเจ้าอยู่เหนือมิติของกาลเวลาในขณะเดียวกันพระเจ้ามีความรักในขณะเดียวกันพระเจ้าทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้า ในขณะเดียวกันพระองค์มีอำนาจอธิปไตย ถ้าพี่น้องจะไม่พอใจ อันนี้ก็สุดแท้แต่เพราะอะไรครับเพราะว่าความไม่พอใจของเรานั้นเปลี่ยนพระลักษณะของพระเจ้าไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่เราทั้งหลายผู้ถูกสร้างนั้นจะต้องยอมรับครับว่าพระเจ้าของเรามีพระลักษณะแบบนี้ นั้นเราก็กลับมาสู่ปัญหาเดิมๆครับว่า ผู้ที่ถูกปั้นก็คือพวกเรานะครับ จะกล่าวกับผู้ปั้นได้หรือ ว่าทำไมปั้นข้าพเจ้าอย่างนี้ ฉันใดฉันนั้นครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อว่าพระเจ้าเลย ในขณะที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ในขณะที่เราเป็นผู้ที่ถูกสร้างพระเจ้าผู้ทรงสร้าง กับเราทั้งหลายผู้ถูกสร้างฉะนั้นเราต้องยอมรับอธิปไตยของพระเจ้าในข้อนี้เสียก่อน เราต้องยอมรับพระลักษณะของพระเจ้าในเรื่องของ foreknowledge การรู้ล่วงหน้า และก็ predestination คือการกำหนดล่วงหน้า และเราต้องขอบคุณพระเจ้าครับเพราะพวกเรานั้น เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือก ฉันใดฉันนั้นครับเราเองก็จะต้องยอมรับว่ามีหลายคนที่พวกเขาไม่ตอบสนองต่อพระกิตติคุณของพระเจ้า นั่นแปลว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงเลือกเขาหรือคำตอบคือใช่ครับและนี่คือประเด็นหลักที่หลายหลายคนยอมรับไม่ได้ครับ เขาบอกว่ามันไม่ยุติธรรมทำไมพระเจ้าต้องเลือกบางคนและไม่เลือกบางคนด้วย แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับก่อนที่ผมจะจบวันนี้พี่น้องครับนี่คือหลักการสำคัญมากที่จะตอบคำถามและก็ตอบข้อโต้แย้ง และทำให้หลายหลายคนนั้นต้องยอมรับโดยปริยายครับเพราะเรื่องที่สำคัญที่เราต้องจำไว้ก็คือว่า แท้จริงแล้วเนี่ยไม่มีใครสมควรที่จะได้รับความรอดเลยสักคนเดียว เราทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าและสมควรได้รับโทษแห่งความบาปตลอดไปเป็นนิจนั่นคือพวกเราทุกคน จะต้องตกอยู่ในบึงไฟนรกชั่วนิจนิรันดร์ แต่พระเจ้าทรงเลือกที่จะช่วยให้พวกเราบางคนรอดนี่ไม่ใช่เพราะพระองค์ไม่ยุติธรรมกับคนที่ไม่ได้รับเลือกแต่พวกเขาสมควรจะได้รับ บึงไฟ รับการลงโทษอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่พระเจ้าทรงเลือกให้พระคุณแก่คนบางคนไม่ใช่เรื่องไม่ยุติธรรมครับพี่น้อง โปรดฟังครั้งครับการที่พระเจ้าทรงเลือกให้พระคุณหรือประทานพระคุณแก่คนบางคนไม่ใช่เรื่องไม่ยุติธรรม เพราะจริงแล้วไม่มีใครสมควรได้รับอะไรจากพระเจ้าเลย ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถโต้แย้งได้หากเขาไม่ได้รับอะไรจากพระเจ้า และที่สำคัญนะครับเขาตัดสินใจที่จะไม่รับของประทานก็คือชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้ารอคอยเขาอยู่ ฉะนั้นพี่น้องครับถ้าถามว่า ในแง่หนึ่งพระเจ้าเลือกพระเจ้าทรงเลือกแต่ในแง่ของเราครับ เราต้อง มองในแง่ของการตอบสนองต่อการทรงเลือก เพราะฉะนั้น อย่าโกรธพระเจ้าครับอย่าไม่เข้าใจพระเจ้าครับแต่ให้เรากลับเปลี่ยน mindset ของเราปรับมุมมองของเรา ขอให้เรารีบตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้าครับเพราะการทรงเรียกนั้นเกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่มีใครรู้ครับว่าพระเจ้าเลือกใคร ไม่มีใครรู้ครับว่าพระเจ้ากำหนดล่วงหน้าว่าใครจะรอดใครจะไม่รอด แต่เราครับจะต้องตอบสนองเมื่อพระเจ้าทรงเรียกเราต่างหากครับและนี่คือส่วนของเราที่เราจะทำได้ ขอพระเจ้าเมตตานะครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าโปรดประทานจิตใจที่เปิดรับหลักการในพระวจนะของพระเจ้าเรื่องของการกำหนดไว้ล่วงหน้าการรู้ล่วงหน้าและการเรียกคนของพระองค์ให้เป็นประชากรของพระองค์ครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์จะไม่พินาศ แต่มี ชีวิต นิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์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 